สวัสดีนะนะ ที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลาทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้ออกหมายนะครับ ก็ ช่วงนี้หมายอ่าง เก็บน้ำรู้สึกว่าจะปิดนะครับก็ อยู่ว่างๆครับ หากิจกรรมอย่างอื่นทำครับเกี่ยวกับการหาปลาครับนะนะ ก็วันนี้ครับ ผมจะพานะนะ ทำตัวดักปลาซิวนะครับ ก็ ผมได้ทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ เนี่ย ตอนที่ทำก็ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับก็เลยมาถ่ายให้ดู ว่าผมทำแล้วนะครับแต่ยังแต่ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ผมผมว่าจะทำสองอันนะครับอันนี้ทำไว้เผื่อนะ ความยาวหนึ่งเมตรนะครับ ความยาวหนึ่งเมตร หนึ่งร้อยเซนครับแล้วก็ ความสูงก็สี่สิบห้าเซนนะครับนั่นนะก็สามารถทำได้ครับง่ายๆนะ ตาข่ายครับพลาสติก ก็ โครงเหล็กโครงลวดนี่ก็เอาง่ายๆครับ เนาะ ก็ราวตัก ไม้แขวน ครับ ไม้แขวนเสื้อของเราที่มันเก่าๆแล้วนะครับที่เรา ไม่ได้ใช้นะครับก็สามารถเอามา เลาะเอาพลาสติกมันออกครับแล้วเราก็ เอาแต่ลวดมันที่อยู่ข้างในนะครับ ทำง่ายๆครับ ก็ cable tie ครับ cable tie ที่ผมซื้อมาก็เป็นเส้นเล็กนะ เส้นเล็ก เส้นเล็กสี่สิบบาทครับ ตาม ร้านที่เพิง ตามเพิงที่อยู่ข้างทางหรือ หรือแถวๆนี้เขาเรียกว่าเซเว่นลาวครับนะนะก็สามารถซื้อได้ครับ หาซื้อได้ง่ายๆครับ cable tie เราก็เอามามัดตัวนี้เลยครับนะนะนี่ มัดอย่างนี้เลยครับมัดมัดเลยมัดง่ายๆครับ โอเคครับนะนะก็ ผมได้ทำตัว ดักปลาซิวครับ รอบดักปลาซิวเสร็จไปแล้วสองอันครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันนะครับว่า จะหมานไหมครับ โอเคครับ ไปครับนั่นนะ เดี๋ยวเราจะมา ดักปลาซิวกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพา เข้าหมายดักปลาซิวนะครับ ก็ เราดูผลงานพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าเราจะได้สักกี่ สักกี่ตัว <laughs> ครับไม่ได้หวังว่า อะไรมากมายครับ ก็เรา เราดูพรุ่งนี้เช้าครับว่าเราจะได้มากน้อย แค่ไหนครับ ก็ขอให้มันหมานครับนั่นนะ โอเคนะครับ ก็ ใส่เสร็จครับเป็น อันที่สองครับก็รอดูพรุ่งนี้เช้าครับ โอเคครับมันหมานครับ นี่พอกันย่ามมื้อเช้าครับ <coughs> ผมใส่ ปลาซิวไว้โมโหที่ถือแล้วบ่ถือนะครับ ไปเบิ่งกัน คือสีเงียบๆครับ ย่านบ่ถืออยู่เด้อ เบิ่งนะครับที่ถือบ่อันนี้ เออ มีอยู่น้อยหนึ่งครับ ไม่ค่อยหมานครับ แต่ก็พอได้อยู่ มีน้อยหนึ่ง เอาเนาะ